อนธการกลืนมืดรุ้ง เลือนหาย กาละเริ่มไหลละลาย ร่วงฟ้า ดารากะจันฉาย โฉมเบิก ลมป่าพุ่งทุ่งหญ้า เป่าไล้ ประโลมรม หมาป่าชมป่าอ้าง ว้างหวัง ว่าค่ำคืนนี้ขลังป่าช้า อยู่เดียวเปลี่ยวดังวัง เวงวิเวก วนวิ่งยิ่งเปล่าว้า วุ่นเพียง ไพรขัง สั่งปุจฉาว่าฟ้า ฟังเหวย หอนส่งเสียงเพียงเผย เผาร้อน หาคู่อยู่คุ้นเคย คืนเก่า เห่า เป่าหาไปก้อง กี่ฟ้า ลือยิน องโอ้สะท้อนสะท้านสะเทือนไหว เดี๋ยวก็สงัดจัดใจเงียบใบ้ วิววิวอย่างกับได้ ไข้ป่า ว้าเหว่ข่มขวัญให้เหนื่อยล้าแรงฝัน พลันลมละลอกล่องลิ่ว ปลิวผ่าน ท้องทุ่งสีดำปานโลดเต้น ดอกไม้ใหม่ผลิบาน บอกกลิ่น ระบัดจิตวิญญาณเร้น หลีกลี้ ราตรี แปลกปลอมหอมดอกไม้เสรี ปนกลิ่นกระสุนปืนที่ข้างค้าง คละคลุ้งอยู่บางที คืนค่ำ มีกี่ดอกไม้บ้างเบ่งแก้กลิ่นปืน หากนางหมาป่ารู้ซึ้งถึง หมาหนุ่มซึ่งคืนหนึ่งนิ่งเฝ้า เห่าหอนซ่อนคำนึง หน้านิ่ง แล้วแม่คงจะเศร้าโศกสร้อยเสมอกัน กี่สิบปีเปลี่ยนปั้นตำนาน จารึกจดจำจานจิตตั้ง ดอกไม้รุ่นใหม่บานนานกว่าเก่าเฮย สีกลิ่นแฝงแรงรั้ง เรื่องเศร้าเผ่าพันธุ์ คืนวันจะผ่านพ้นเพื่อเพิ่ม ระลึกนึกถึงผู้เริ่ม หลีกดิ้น เช่นหมาป่ามาเติมตามอดีต ศรัทธาเกิดไม่สิ้น ซากสร้างสรรเสมอ วันฟ้าใหม่เทพจันทร์